800 ทั้ง Binavi เนี่ยหน้าจอจะมีขนาดที่ 3.5 เท่ากัน แต่เขาก็จะให้มาที่ความอึดสูงสุดอยู่ที่ 50 ชั่วโมงบวกๆ
ก็จะสามารถดู Training Stat ได้
ซึ่งตัวหน้าจอจะช่วยเรื่องของการแสงสะท้อนเนี่ยได้จะถึง 73% ผมมองว่าคุ้มค่า
ครับสวัสดีครับผมตะวันครับผม
สวัสดีครับ ครับผมแอรอนครับ
วันนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูไมค์ High End ระดับพรีเมียมเลย ราคาเนี่ยค่อนข้างย่อมเยาเลยทีเดียว
นะครับก็จะเป็นแบรนด์ iGPSPORT ก็จะเป็นไมค์ตัวรุ่น 800 กับตัว Binavi
เรามาวัสดุภายนอกก่อนดีกว่าครับพี่แอรอน
เดี๋ยวเริ่มจากตัวเครื่องภายนอกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว 800 กันก่อน ตัว 800 เนี่ยถ้าสังเกตได้เลยคือด้านหลังเนี่ยวัสดุตัวที่ล็อกกับขาไมค์เนี่ยเขาจะเป็นอลู ส่วนตัว Binavi เนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นพลาสติกธรรมดาทั่วไป
วัสดุตรงนี้แข็งแรงขึ้น แล้วเรื่องน้ำหนักของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเป็น2ตัวนี้
ถ้าว่ากันด้วยเรื่องน้ำหนักเนี่ยก็คือ 800 เนี่ยจะน้ำหนักเยอะกว่าที่ 120 กรัม ส่วนตัว Binavi เนี่ยน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 103 กรัม แล้วก็มาดูสเปคหน้าจอกันบ้างดีกว่า หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย Binavi มันนำทางจอจะใหญ่กว่าไหมจริงๆไม่ใช่นะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยทั้ง 800 ทั้ง Binavi เนี่ยหน้าจอจะมีขนาดที่ 3.5 เท่ากัน ความละเอียดเท่ากัน ตัวแบรนด์ IGP เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาจะมีเทคโนโลยีที่จะช่วยเรื่องของการแสงสะท้อนเนี่ยได้จะถึง 73% ทำให้แบบเวลามีแดดส่งมาที่จออะไรพวกนี้เราก็จะอ่านค่าได้ง่ายขึ้น
ในส่วนของแบตเป็นยังไงบ้างครับ รุ่นไหนอึด รุ่นไหนทนกว่ากันเป็นยังไงบ้าง
ตัว IGP 800 เนี่ยครับแบตเขาก็จะให้มาที่ความอึดสูงสุดอยู่ใช้งานได้ที่ 50 ชั่วโมงบวกๆนะครับผม
โอ้
แล้วก็ตัว Binavi เนี่ยเขาก็จะให้มาถึง 35 ชั่วโมง ซอฟต์แวร์ข้างในเนี่ยเราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ว่าเราจะใช้งานในโหมด Performance สูงไปเลย มันก็จะกินแบตนิดนึง แต่ถ้าเราใช้งานในโหมดประหยัดก็จะเพิ่มอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้
เรามาเรื่องของฟังก์ชันกันหน่อยดีกว่าพี่อารอน
เดี๋ยวผมมาเข้าเรื่องของการเชื่อมต่อของไมค์2ตัวนี้กันก่อนดีกว่า ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยเราก็สามารถทำได้สู้ไมค์ในท้องตลาดอะไรได้สบายเลยไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ ANT อะไรพวกนี้รวมไปถึงสัญญาณดาวเทียมพร้อมกัน4ตัวนะครับเพื่อให้ความแม่นยำสูงสุดนะครับของ IGP เขาแล้วก็ตัว 800 เนี่ยเขาจะมีสิ่งที่พิเศษเข้ามาก็คือมันสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ สามารถอัปเดตเรียลไทม์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อมือถือ คือไมค์2รุ่นนี้จะมีหน่วยความจำที่ 32 กิกเท่ากันตัว IGP เนี่ยทางซอฟต์แวร์เขาจริงจังในการพัฒนาระบบในเรื่องของการนำทาง map และที่สำคัญเราสามารถโหลด map เพื่อมาดูออฟไลน์ได้ด้วยเช่นกัน
Binavi เนี่ยครับมันสามารถบอกทางล่วงหน้าได้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาสามารถบอกล่วงหน้าได้คืออันนี้คือยังไง
อ๋อ มันจะเป็น multi turn direction ของตัว Binavi ที่เขาใส่เข้ามาให้ครับ ก็คือถ้ามีการเลี้ยวในระยะ 200 เมตร เขาก็จะบอกทางล่วงหน้าให้ ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือพออยู่ในระยะก่อนเลี้ยว 200 เมตร แผนที่จะมีการซูมเข้าไปอัตโนมัติ เพื่อที่จะป้องกันในการหลงทาง เส้นทางที่เรากำลังปั่นอยู่เนี่ย มันจะมีถนนแบ่งเป็นแบบสีแดง สีเหลืองอะไรพวกนี้ครับ เพื่อที่จะให้เราอ่านค่าได้ชัดเจนขึ้นป้องกันการที่เราไปถนนผิดเส้น
สำหรับสายแบบ Performance หรืออยากซ้อมอยากมี Performance ที่ดีขึ้นตัว iGPSPORT เป็นยังไงบ้างพี่
ตาม standard ของไม พรีเมียมนะครับเขาก็จะมีตัว training plan มาให้ เขาก็จะคำนวณการแผนการซ้อมอะไรพวกนี้ที่เขา recommend มาให้ได้ หรือเราสามารถ custom training plan ของเราเองได้ อะไรพวกนี้ถ้าเรารู้ว่าเราต้องการที่จะซ้อมวันไหนอะไรยังไงบ้าง แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะวางแผนซ้อมยังไง เราอยากให้ทาง IGP วางแผนให้ใส่ค่า FTP เข้าไปแล้วทางIGP เนี่ยเขาก็จะคำนวณแผนการซ้อมมาให้เรา แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่รู้ว่า FTP ของเราเท่าไหร่ ตัว IGP เนี่ยเขาก็จะคำนวณค่า FTP หลังจากการปั่นแล้วก็เฉลี่ยในการปั่นของเราแต่ละครั้งมาให้ด้วยครับ
เนี่ยจากที่ผมดูเนี่ยการซ้อมหนึ่งครั้งก็จะสามารถดู Training Stat ได้มี
ถูกต้องครับ
Fitness Level ด้วย
ใช่
อู้อันนี้แจ๋วเลย มันสามารถดู Recovery Stat ได้
ถูกต้อง อันนี้คือผมยอมรับเลยว่าในราคาขนาดนี้กับการดูผล summary ผมมองว่าคุ้มค่า แล้วมันก็ให้มาหมดทุกอย่างเลยที่เราต้องการ
อันนี้คือตัว 800 ทำได้
800
แล้วตัวโอ้อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
Binavi ก็ทำได้เหมือนกัน ใช่ก็คือสามารถดู summary อะไรได้เหมือนกันหมดเลย และยิ่งถ้าเราเป็นสมาชิกของทาง Strava อยู่แล้วเนี่ย มันจะมีตารางอันดับบอกเลย พอเราผ่าน segment นั้นไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกเลยว่าเราได้อันดับที่เท่าไหร่
เผื่อแบบปั่นๆอยู่มีกำลังใจอยากทำ KOM แบบคันขาอะไรอย่างนี้
ประมาณนั้น ใช่ใช่ซึ่งมันจะบอกล่วงหน้าประมาณ 200 เมตร ก็จะมี climbing feature นะครับ ทาง IGP เนี่ยล่าสุดเขาก็ได้อัปเดตตัว climbing เนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดและเวอร์ชัน3.0 เขาก็จะคำนวณ stamina ในการไต่เขาอะไรพวกนี้ให้เรานะครับ ก็จะดูกราฟล่วงหน้าได้นะครับ ดู turn ล่วงหน้าได้ IGP เนี่ยเขามี data field มาให้เลือกถึง 160 แบบ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ
ครับ
ลองเล่นกันดูได้ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ในอนาคต IGP ก็จะอัปเดตมาเพิ่มให้เรื่อยๆอีก อันดับต่อไปก็จะเป็นธีมนะครับ ซึ่งตัวธีมเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการตกแต่งให้มันดูมีความไม่น่าเบื่อมากขึ้น ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า
แบบชอบสีนู้นสีนี้เอามาใส่อะไรอย่างนี้
ใช่ซึ่ง Bike Navi เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นธีมมาให้เราเลือก แต่ตัว IGP 800เขาจะไม่มีธีมมาให้
ระหว่างตัว 800 กับตัว Binavi เนี่ยครับมันราคาแตกต่างกันยังไงหรือเป็นยังไงบ้างพี่
โอเคสำหรับราคานะครับ ตัว IGP 800 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 12,900 บาท ส่วนตัว Bike Navi เนี่ยก็จะเป็นรุ่นน้องรองลงมาราคาจะอยู่ที่ 9,950 บาท
สำหรับนักปั่นคนไหนที่สนใจนะครับก็ลองเลือกดูได้เลยว่าตัวไหนเหมาะกับของคุณอย่างเช่น Binavi อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบปั่นไกลปั่น Audax ส่วน 800 ก็อาจจะเหมาะกับนักปั่นสาย Performance ในการซ้อมในการแข่งขันสำหรับใครที่สนใจหรืออยากดูของจริงก็สามารถมาดูได้เลยที่หน้าร้าน Probike ทั้ง 2 สาขาหรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยครับสำหรับรอบหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมีไมค์อีก3ตัวราคาย่อมเยาวกว่าอีกไม่แพ้กันเลย
รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ
ใช่เดี๋ยวรอบหน้าเรามาคุยกันว่ามันมีดีอะไรยังไงบ้าง
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
โอเคครับไว้ข้างหน้ามาเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ